ไม่ใช่คนงมงาย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่ใช่คนงมงาย นายกเศรษฐาที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับท่านประธาน ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไทยประเทศดลบันดาลประทานให้มาเป็น เพื่อแก้ความทุกข์เข็ญให้กับประชาชนคนไทย ขนาดดาวมฤตยูที่ทับดวงเมืองมา7 ปีเนี่ยยังต้องย้ายเลยนะครับท่านประธาน ดาวราหูยังต้องไปในวันที่ 17 ตุลานี้ นายกเศรษฐามาราหูไป ความศิวิไลจะบังเกิด ขออภัยนะครับ ตามหลักโหราเนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น สิ่งที่ไม่เคยมีจะได้มี รัฐบาลชุดนี้จึงคือความหวังของประเทศที่ประชาชนรออยู่ ผมไม่ใช่คนงมงาย